ค่ะล่าสุดเห็นอวยพรวันเกิดเปรี้ยวเป็นไงเห็น
ครับผมใช่ครับ
เขาบอกว่าหวานเหมือนเปิดตัวเลย
<laughs>
เปิดตัวจริงไหมคะ
ไม่ขนาดนั้นครับผมคือเอ่อรูปนั้นน่ะมันมันมีการเคยแบบแฟนคลับเอาไปลงกันแล้วใช่ไหมฮะแล้วผมก็แบบ Happy Birthday น้อง แล้วมันเป็นรูปที่เบลอมากอะครับ ก็เลยแบบเออผมเลือกรูปนี้ดีกว่า เพราะว่ามันแตกต่างจากรูปอื่นดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยลง Happy Birthday เขาไม่ได้เปิดตัวไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลย
เขาบอกว่าเบอร์ว่ารักแถบ
แต่แคปชั่นมันก็โดนใจแฟนๆเหมือนกัน
แคปชั่นเนี่ยมันคือ เรื่องจริงที่เราแบบว่าทำงานด้วยกันแล้วก็
แสดงความเป็นห่วง
เป็นห่วงเขาหลาย ๆ เรื่อง เพราะว่า เคยนั่งคุยกันแล้วแบบเรื่องขับรถเอยเรื่องอะไรพวกนี้ครับ เราก็เลยแบบว่าโอเค อวยพรแล้วเราก็ต้องแบบอะไรที่เราเป็นห่วงเขาเราก็บอกเขาไปเลยด้วยอะไรเงี้ย
แต่เขาบอกว่าเคมีมันเข้ากันได้เรื่องมันมีอะไรเกินแบบเออเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า
น่ารักดีครับ เป็นเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้อง
จีบไหม
อะไรนะครับ
จีบไหม
จีบไหม
ยังไม่ได้จีบครับผม
มีความคิดสักนิดนึงไหมว่าแบบอยากทรงอยากจีบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เราก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปโฟกัสอะไรตรงนั้นมากว่าแบบเราจะจะจีบไหมหรือว่าเรายังไม่ได้จีบอะไรเงี้ยคือ ส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องแบบซีรีส์เกาหลีซะมากกว่า เพราะว่าแบบดูดูดูแบบดูเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราคุยกันมากขึ้นหรือเปล่า
ก็ ด้วยครับ แต่ก็มีหลายเรื่องครับ มีหลายเรื่องที่คุย
แสดงว่าเราสนิทกันกับคุณเปรี้ยวเนี่ยก็คือเรื่องซีรีส์เลย
พอสมควรครับ พอสมควรครับเมื่อมีแบบคุยเรื่องซีรีส์กันมีส่งอะไรตลกตลกกันอะไรเงี้ยครับผม
แต่คนก็ชงเยอะเนาะคู่เราชงมันเยอะตั้งแต่ซื้อคงซื้อของอะไรให้อะไร
ครับ ใช่ใช่ครับ คนชงเยอะอยู่ครับ ก็ขอบคุณครับที่คอยคอยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนะครับผมแต่ก็ ไม่รีบครับ ไม่รีบแล้วเราก็แบบไม่ไม่ไม่ได้เร่งอะไรครับ
แต่ช่วงนี้น้องเขาก็เปรี้ยวขึ้นสมชื่อเนาะ
น่ารักเขาสวยอยู่แล้ว เออเขาก็แบบสวยอยู่แล้ว
พอเป็นข่าวมาคุยกันบ้างไหม
<laughs> อะไรนะครับ
พอเป็นข่าวแล้วมาคุยกันบ้างไหม
ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลยครับ เป็นแบบเราก็ คุยคุยเรื่องทั่วไปกันมากกว่า
อย่างเขาเองเขาก็บอกเขาก็ได้กำลังใจจากเราในเรื่องของรูปร่างหุ่นอะไรแบบเนี้ย พอเขาเริ่มเซ็กซี่มากขึ้นเราเริ่มเอ๊ะ เยอะไปหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ห่วงน้อง
ห่วงเนาะห่วงแล้วห่วง
เขาก็เขาก็เขาก็คง safe ของเขาแล้วแหละเขาก็คงไม่ได้แบบเซ็กซี่จนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็มีหน้าที่ที่ดีที่สุดของเราคือคอยตามกดไลค์เวลาเขาลงรูปสวย
แล้วกดไลค์รัวกดกดไลค์รัวไหมครับสำหรับพอเขา
ๆกดทีเดียวหัวใจก็ขึ้นแล้วเออไม่ต้องไปแบบกดรัวขนาดนั้นครับ
เออแต่ว่าเรามีเขาแบบตรงสเปคเราไหมในฐานะที่ที่ที่เออ
ก็คือเราเป็นคนแบบเราเราไม่ได้แบบสเปคอะไรมากมายแค่แบบคุยแล้วเรา เอ้ยเราเราสบายใจอะไรแค่นั้นครับเราเราก็รู้สึกว่าพอแล้วอะไรเงี้ย
ซึ่งเขาก็สบายใจใช่ไหมคะเวลาที่เราคุยเรื่องกับเขา
เขาก็สบายใจเขาก็สบายใจครับผมคุยกันได้หลายเรื่องครับ
แรงยุมีผลไหมครับ
แรงยุ
ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ครับ
จริงคนใกล้ตัวเรามีรู้บ้างไหมแบบว่าเพื่อนๆหรืออะไรแบบเนี้ย
ถ้าเพื่อนๆอ่ะอาจจะยังไม่มียังยังไม่มีมากครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ เป็นพี่ๆน้องๆแฟนคลับที่เขาแบบเห็นเห็นออกมาแล้วน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณแม่มีถามไหมมีเพราะว่าบอกว่ามาสองปีแล้วแบบอยากพาหลานไปให้แม่อุ้มอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คุณแม่ก็มีมีเคยมีแบบผมผมแกล้งถามในวันเกิดคุณแม่ว่าแบบว่า เอออยากอยากอุ้มหลานหรือยังแล้วผมก็แกล้งแกล้งถามไปนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราเราเคยถามมาเรื่อยๆแล้วแม่ก็บอกโอ้ยยังไม่ต้องรีบนะแม่แบบแม่ไม่รีบอะไรเงี้ยครับทีนี้ผมก็เลยแกล้งถามดูแล้วแม่บอกว่าแม่ก็ก็ได้อยู่นะผมก็อุ้ย แม่จะแม่ใจเย็นนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเงี้ยครับผม
อืมแต่ว่าเวลาเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าเราคุยกันแบบเรื่องทั่วไปมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเรามีเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าหวานๆอะไรคุยกันหวานๆกันไหมหรือว่า
แล้วหยอดไหม
ก็คุยกันปกติหยอดๆอะไรอย่างเงี้ย
ปกติซะมากกว่าครับจะจะไม่ได้แบบหวานอะไร
แต่แต่แต่มิกยิ้มกรุบกริบกรุบกริบนะมันดูแปลก
ยิ้มกริบ
ผมเป็นคนยิ้มเก่ง
ๆเออ
<laughs> อ๋อ
ถามได้ตัวแทนชาวบ้านอยู่บ้านมีโอกาสไหม
ครับ
มีโอกาสพัฒนาไหมครับ
มีโอกาสลุ้น
เอาเป็นว่าผมก็ไม่ได้ปิดดีกว่าครับผมก็ไม่ได้ปิดครับผมก็ถ้า ถ้าเขาเขาเขาอยู่ข้างหลังเนี่ยผมก็ ก็ถ้า ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรที่มันใช่ในเวลาที่มันโอเคเราก็เราก็โอเคครับ
นิยามความสัมพันธ์หน่อยครับว่าเรากับเปรี้ยวคืออะไรกันครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นเรานี้เราเป็นพี่น้องกันครับเป็นพี่น้องกันครับ
เป็นคนสนิทกันนะเนาะ
พี่น้องสนิทครับสนิทโอเคสนิทครับ
ซี้ให้ระดับความซี้หน่อยซี้กับคุณเปรี้ยวหน่อย
เต็มเต็มเท่าไหร่ครับ
เต็มเต็มสิบ
แปดละแปดละ